กุศลฌาน ปัญจกนัย 715 ภิกษุในศาสนานี้เจริญมัคคปฏิปทา เพื่อเข้าถึงรูปภพ สงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว บรรลุปฐมฌานที่มีปฐวีกสิณเป็นอารมณ์ มีวิตก มีวิจาร มีปิติและสุข อันเกิดแต่วิเวกอยู่ในสมัยใด ฌานมีองค์ห้า คือ วิตก วิจาร ปีติ สุข เอกัคคตาแห่งจิต มีในสมัยนั้น นี้เรียกว่า ปฐมฌานกุศล ธรรมทั้งหลายที่เหลือเรียกว่า ธรรมที่สัมปยุตด้วยฌาน 716 ภิกษุในศาสนานี้ เจริญมัคคปฏิปทา เพื่อเข้าถึงรูปภพ บรรลุทุติยฌานที่มีปฐวีกสิณเป็นอารมณ์ ไม่มีวิตก มีแต่วิจาร มีปิติและสุข อันเกิดแต่วิเวกอยู่ในสมัยใด ฌานมีองค์สี่คือ วิจาร ปีติ สุข เอกัคคตาแห่งจิต มีในสมัยนั้น นี้เรียกว่า ทุติยฌานกุศล ธรรมทั้งหลายที่เหลือเรียกว่า ธรรมที่สัมปยุตด้วยฌาน 717 ภิกษุในศาสนานี้ เจริญมัคคปฏิปทา เพื่อเข้าถึงรูปภพ บรรลุตติยฌานที่มีปฐวีกสิณเป็นอารมณ์ มีความผ่องใสแห่งใจในภายใน เป็นธรรมเอกผุดขึ้น เพราะวิตกวิจารสงบ ไม่มีวิตก ไม่มีวิจาร มีแต่ปีติและสุข อันเกิดจากสมาธิอยู่ในสมัยใด ฌานมีองค์สามคือ ปีติ สุข เอกัคคตาแห่งจิต มีในสมัยนั้น นี้เรียกว่า ตติยฌานกุศล ธรรมทั้งหลายที่เหลือเรียกว่า ธรรมที่สัมปยุตด้วยฌาน 718 ภิกษุในศาสนานี้ เจริญมัคคปฏิปทา เพื่อเข้าถึงรูปภพ มีอุเบกขา มีสติสัมปชัญญะอยู่ เสวยสุขด้วยนามกาย เพราะปีติคลายไป บรรลุจตุตถฌาน ที่มีปฐวีกสิณเป็นอารมณ์ ที่พระอริยะทั้งหลายสรรเสริญว่า ผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้มีอุเบกขา มีสติอยู่เป็นสุข ดังนี้ อยู่ในสมัยใด ฌานมีองค์สองคือ สุขเอกัคคตาแห่งจิต มีในสมัยนั้น นี้เรียกว่า จตุตถฌานกุศล ธรรมทั้งหลายที่เหลือ เรียกว่า ธรรมที่สัมปยุตด้วยฌาน 719 ภิกษุในศาสนานี้เจริญมัคคปฏิปทาเพื่อเข้าถึงรูปภพ บรรลุปัญจมฌานที่มีปฐวีกสิณเป็นอารมณ์ ไม่มีทุกข์ไม่มีสุข เพราะละสุขและทุกข์ได้ เพราะโสมนัสและโทมนัสดับสนิทในก่อน อันมีสติบริสุทธิ์ เพราะอุเบกขาอยู่ในสมัยใด ฌานมีองค์สองคือ อุเบกขาเอกัคคตาแห่งจิต มีในสมัยนั้น นี้เรียกว่า ปัญจมฌานกุศล ธรรมทั้งหลายที่เหลือ เรียกว่า ธรรมที่สัมปยุตด้วยฌาน ละถึง 720 ภิกษุในศาสนานี้ เจริญมัคคปฏิปทา เพื่อเข้าถึงอรูปภพ เพราะก้าวล่วงอากินจัญญายตนะโดยประการทั้งปวง จึงบรรลุจตุตถฌาน อันสหรคตด้วยเนวสัญญา นาสัญญายตนะสัญญา อันไม่มีทุกข์ไม่มีสุข เพราะละสุขและทุกข์ได้ เพราะโสมนัสและโทมนัสดับสนิทในก่อน อันมีสติบริสุทธิ์ เพราะอุเบกขาอยู่ในสมัยใด ฌานมีองค์สองคือ อุเบกขาเอกัคคตาแห่งจิต มีในสมัยนั้น นี้เรียกว่า จตุตถฌานกุศล ธรรมทั้งหลายที่เหลือ เรียกว่า ธรรมที่สัมปยุตด้วยฌาน